คฤหาสน์ที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับมันมีคำสาปครับเพราะว่าภรรยาคนแรกกระโดดหน้าต่างตาย ส่วนภรรยาคนที่สองในบ้านหลังนี้ครับเขาก็กระโดดหน้าต่างตายซ้ำรอยเป็นคนแรก และคราวซวยก็มาถึงตัวนางเอกของเรานะครับที่เป็นภรรยาคนที่สามของคฤหาสน์หลังนี้เพราะว่าเธอเพิ่งได้รับจดหมายขู่ว่าเธอคือเหยื่อรายต่อไป นี่คือพล็อตของหนังสือที่ชื่อว่าปริศนากุหลาบสีเลือดครับซึ่งผมบอกเลยว่าคุณอิมามุระอายะนะครับที่เป็นผู้เขียนทำมาได้ดีจริงๆผมมาชอบความคลาสสิกของเล่มนี้มากเลยคือมันอยู่ในคฤหาสน์ที่มีคนอยู่น้อยมากแค่เพียง เจ็ดถึงแปด คน แต่กลับสร้างความไม่น่าไว้วางใจให้กับตัวละครทุกคนได้ คือด้วยความที่ตัวละครมันน้อย ผมก็พยายามจะเดานะว่าใครคือคนร้ายที่ส่งจดหมายมาขู่นางเอก ซึ่งเอาจริงๆนะผมสารภาพเลยว่าผมเดาผิด คือผมมายอมรับเลยนะว่าช่วงแรกของหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยมากๆเลย มันจะมีข้อมูลเกี่ยวกับกุหลาบนะครับที่ตัวเอกนะครับเล่าแล้วก็พูดคุยกับตัวละครในเนื้อเรื่อง แต่พอเข้าสู่ช่วงกลางเรื่องนั่นแหละครับมันสนุกมาก มันจะเป็นช่วงที่นางเอกนะครับสืบสวนว่าใครอะส่งจดหมายมาขู่เธอ และอดีตที่ภรรยาคนก่อนหน้าเจอนะครับเขาเจอเหตุการณ์อะไรทำไมเขาถึงเลือกที่จะฆ่าตัวตาย คือมันเป็นนิยายสืบสวนที่มีความสวยงามของดอกกุหลาบ แล้วก็มีความน่าขนลุกของจิตใจคนอยู่ในเล่มเดียวกัน และตอนจบเล่มนี้นะครับผมอยากให้คุณมาสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆ เพราะว่ามันทั้งแสบทั้งเจ็บปวดกับผมมาก